คลิปนี้ขอฝากให้กับคนที่มีแฟน ขี้หึง ขี้งอน ขี้บ่น เอาแต่ใจ งี่เง่า อย่า อย่าเบื่อ อย่าพูดว่าน่ารำคาญ ซึ่งส่วนมากอาการแบบนี้มักจะเกิดได้กับทุกเพศ แต่ส่วนมากที่จะเจอบ่อยๆ จะเป็นผู้หญิง ถ้าแฟนคุณมีอาการลักษณะแบบนี้ อย่าเบื่อ รู้ใช่ไหม อาการแบบนี้มันจะเกิดขึ้นได้กับคนที่เรารัก แคร์ หรือมีใจให้ ถ้าเขาไม่รักคุณ เขาคงไม่แสดงอาการพวกนั้นกับคุณหรอก เพราะงั้นคุณต้องดีใจสิ ที่แฟนของคุณเขาทำนิสัยแบบนั้นกับคุณ เพราะมันสื่อให้เห็นถึงคำว่ารักมาก รัก มันเลยเผลอทำตัวแย่ๆออกไป ที่เอาแต่ใจก็เพราะอยากให้เอาใจไง อยากให้ใส่ใจ บางทีที่บ่นน่ะ ก็เพราะห่วงไง เป็นห่วงหลายๆเรื่องเลยต้องบ่นบ่อยๆ ที่เง่าอ่ะ ก็เพราะว่ารักมากนะเว้ย อาการแบบนี้มันก็เกิดได้กับแค่คนที่เรารักเปล่าวะ แล้วก็ไม่ได้อยากชวนทะเลาะ แต่อยากให้เข้าใจ วันนี้ ตอนนี้ ปัจจุบัน แฟนของคุณเป็นแบบนี้ คุณต้องดีใจดิ เพราะมันยังหมายความว่าแฟนของคุณเขายังรักคุณเหมือนเดิม แต่ถ้าวันไหนที่แฟนของคุณเปลี่ยนไป งี่เง่า ไม่เอาแต่ใจ ไม่เรียกร้องอะไรเลยจากคุณ ไม่เหมือนเดิม วันนั้นน่ะ คุณเตรียมใจเธอเธอไม่ได้รักคุณแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะ แฟนใครที่มีนิสัยแบบนี้อย่ารำคาญนะ บ๊ายบาย